พี่น้อง เสียงสิเมิดแล้วพี่น้องสิว่าจังไดเท่าซึมนะเอกลักษณ์บ่ค่ะเบิ่งดูเนี่ยพี่น้องสิว่าดีใจจังได
แดงจริงคือ
แดงจึงครึ่งหนึ่งสองเห็ดก้อหลวงบ้านสาวเสริมอึดๆน่ะ
หนึ่งสอง สามสี่
พูดน่ะสาวเสริมมาพ่อ
ห้า หก
เป็นหมูพูดน่ะ
หกดอก
ดอกจุ่มๆจีๆพี่น้องหามารอดเด็ดน้ำกันม้วนๆมือเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
มาเลยมาเลย
ไม่ต้องรีรอ
ไม่ต้องรีรอเราจะเจออีกหลายต้นอยู่นี่ว้าย
อืม
พี่น้องเบิ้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 ง
นี่
อันนี้เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่น อืม นี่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 เอาไว้กระตาก่อนเดี๋ยวเก็บไปเป็นน้ำอ่ะ
อืมเดี๋ยว
ที่สี่ไปดอกที่สาม
สามใส่
มีนิดเดียวเนี่ย
สวยเลยจัง
นี่เป็นเป็นแถวเดียวดำมันเป็นแถวด้วย
ขึ้นเป็นเที่ยว
อืม
ดีดิ
เป็นแถวดีดีกำลังงาม
ซ่อมมังกรนี่ดิ
อืม
<laughs>
เสียวอยู่ที่พี่น้องเหลือหินนะโอ้ยมันมีหักเนาะ อืมพี่น้องเบิ้ง อืม เก็บกันแล้ว โอ้ย
อยู่ทางไหนอยู่
กินกรุบกรุบมาเลยพี่น้อง
อืม
หกดอกค่ะหมูนี้สวยมากเอามาใส่กระตาไว้ก่อน มาเรียงไว้มาเรียงไว้ กรึบนี
อืม่ไปต่อครับ เออ
เหยียบดอกนึงอีหลีปั๊ม
สองอยู่ร่วมกันสองดอกกัน
เปียเอ้ย ได้แต่เห็ดน้ำงามพี่น้องดอนเนี่ย มึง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 เฮียเป็นหมูพวกนี้เนี่ยพี่น้อง ฮะเออนั่น
นั่นแหละ
นั่น
พูดดิพูดพูด
นั่น
โอ้ไปแม่นมันสามสี่ดอก
นั่นนั่น นั่น
โอ้
อุ้ย
มา
ตัวบ่บำตัวบ่
พูดเลยนะ ว้าว้าว้า
เอาดอกไปใส่ โอ้บำยุกียุขาเธอได้ดอกหนึ่ง
อืม เอากายเห็นดอกนี้ดิ ต้องเห็น ห้าดอกนะ
เอาโรดงาม ดอกกันยัง สวยๆนะ ตัดขากัน แล้วจะเห็ดเห็ด
ดอกมันแล้ว
เห็ดแตกอ้าวมาพี่ก็ได้
อืม
เห็ดหาด มันสิเต็มก้อนมันเป็นอย่างดอกนี่
อะไรดอกจุ่มแม่นเบิดเลย
อืม โอ้หมูใหญ่ หมูใหญ่จมอยู่ในดินพุ่นเลยนะ อืมเอื้อยเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
พูดน่ะ โอ้บ่แม่นเอื้อยเพิ่น
เจ้า
ขาเพิ่นเรา
น้ำมาครับพี่ พี่เบิ่งมันเหลืออีกอยู่นั่นน่ะ แม่นเบิดน่ะ
ถือว่าหมูใหญ่พี่น้อง
ดอกหมูใหญ่เนาะ
หมูใหญ่สิละเฮ็ดอันนี้เพิ่นกับหมูใหญ่อยู่เว้ยล่ะเฮ็ดแซ่บเด้อค่ะเนี่ย
นี่
นาดินนาเอ้ยนาแลนาอ่อนพวกเนี่ยเป็นเฮ็ดแซ่บ เฮ็ดตระกูลดี
อือหือ
เห็ดดี ใครใครก็ซื้อกิน แต่มันอึด บ้านเรา บ้านพี่น้องบ่อึดดอกค่ะพี่น้องต้องไปสั่งซื้ออยู่อย่างก็ จังหวัดอันยังก็บอก
อุบล
อุบลราชธานีพี่น้องไปซื้อซอยแม่ค้าเพิ่นหลายกระดอกกระเดือ อ๋อ สอน เบิ่งเกียบอีกเด้อ
อย่างนี้อย่างกูนี่
บ่บังบ่บัง บ่บัง
เอามา
บ่บัง
เคลียร์มึงซอยสมมติว่า
กันนี่แหละเอื้อยเพิ่น โอ้ยอย่าเพิ่งเฒ่าเด้อ
แข็งดี อืมคน เอาเวิ้งนี่กัน
อืม ออกก้อนกสิบานก็อ่อนน้อย แข็งๆก็เอาโลด เมื่อตื้มกันอืมเด้ ดอกนึง ดอกไหม สี่ดอกกับดอกนี้ อืม พี่น้อง
เห็ดกอมาเถอะ
ใส่
มาเลี้ยงนี่นี่ดอกนึงอยู่นี่
มันมีต้น ต้นก้อน้อยต้นก้อน้อยใส่
นี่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 ไม่ไม่บังอยู่นี่
มาเคลียร์มาเคลียร์เอา มาเคลียร์อีกแล้วบอกแล้วว้ายเอาว่านึกว่าไม่เห็นก็
นี่
ไม่ทัน
นี่
อืม คุณพี่น้องแดงๆอยู่ปุ่น ริบลี ริบลีอยู่เฮ้ยมันเอาต้นน้ำบัน น่า ฮ่า นี่มาได้ดอกนึงอยู่แบ่งกันมันเป็นสีเทา อืม นี่เทาละเอื้อยเพิ่นไปสองดอก มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันค่ะปิดฤดูกาลได้ปะเนี่ยปีนี้มันไม่ค่อยออกหลาย เบิ้งบันมาเบิ้ง
เดี๋ยว งามท่าน
อืม มันสิว่าให้ข่อยจักดอก
งามอยู่
พี่น้อง
สวย
หายังคักพุ่นอะแดงจึงคืองามๆอยู่เด้อค่ะ นั่งกัน พี่น้อง ไปเร็วเราบ่ได้เห็ด ลดพลังลง มักยางซาลงได้เห็ดปะเนี่ย เห็ดกอกับบ่พลาด
เฮ้ย
นะจะเอาบ้าง
บ้าเผาละ
เอาแล้วเนาะ
เผาละ
โอ้ยโอ้ย เห็ดทานก็ได้ซ้ำเมื่อเขามาเบิ่งก็บ่เห็นอีหลีอะนะ
ไปลองให้ท่านนะ
อืม สองเพอเวอร์เยอะ
นี่
เด้อ อืม อืม
เดี๋ยวให้ท่านอีก
ยังว่า มีเห็ดกอขาวเห็ดกอขาวกับโอ้ยเด้ทานจังนะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหานี่
เสือใหม่มาแง่กันมันออกน้ำเลือดเห็นขายาวยาวเห็ดกอขาว เกิดน้ำต้นกอก็จะเอิ้นเห็ดกอขาวหน่อยค่ะ
นั่นละ
ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองหน่อยๆยังสิแสบอยู่ อืมน้ำ อืม อืม ปานเห็ดมันปูเนาะ ดูพี่น้อง ดู อีกผู้บอกง่ายเอา นั่น
มันมัน
ผงกันมัน หนัก มันหนาอ่อน ถ้าบอกนั่นบ้าครับ เนี่ยปะ
บ่
แข็งอยู่ที่ระบาดมาด้วย
ดี
แข็งดีอยู่ แบบนี้นะเห็ดอันนี้มันต้องอ่อนแอเนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามาพอสิกับพ่อ จุ่มบุ่มอยู่ มันตรงฝน ดอกมันเป็นแว่นขึ้นน่ะนะ คันซาอยากเลย
เห็ดละโงกเหรอ
แซ่บหมดดอก เห็ดอกนก เห็ดอกนกบาน เอาเลยเนี่ยอันนี้ได้เห็ดอกนกปีนั้นเขาพ่อหมูง่ายๆปุ่นจ้ะ
จุ่มเดียวเป็นเก็ดดอก
นี่อย่างไร
วางนี่ ไปเบิ่งอันนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปเบิ่งจุ่มเดียว
ก็บอกแล้วพี่น้องโอ้ โอ้
พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้ เอาไทยด้วยเถอะ
เป็นพี่น้องพี่เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะเห็นบ่ แดงๆพุ่นน่ะ งาม
ว่าละต้นก้อต้นเนี่ย
เบิ่งครับ
โอ้งามนี่พี่น้อง
งามดี
ถ่ายคลิปสั่นกันนะ นิ้วดำไทยเบิ้งดำนึงเนี่ยเขาไม่ยากกับถ่ายอยู่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม อืมโอ้โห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 มือเนี่ย มา อืม อืม ออกจุ่มเดียวแล้วดาบัม
จุ่มเดียวเลือด
เนาะ ออกจุ่มเดียวเลยพี่น้อง มีทานอีก
ทานอีก
อ้ายออกจุ่มเดียวเลยค่ะมึงดู
มานมานพุ่นแดงที่เครื่องเตรียมตาครับ
น้อง อืม โอ้โห ก็แดงน้อยแต่ว่ามันดอกแข็งดีเราก็เอาไปเลย ตามดอก
พี่น้องเห็ดดินเห็ดดินแข็งแข็งครับ
พอมันหันกับมูบักง่ายไม่ได้ทายไปคนละทาง มาพออีกจุ่มแท้นี่ล่ะเห็ดตามหาคือกัน มาต่างจากเห็ดไข่เลยเด้เนี่ยค่ะแซ่บแกงแซ่บหนึ่งแซ่บ ออกมูใหญ่อยู่เด้ อืม ดู ต้นนี้น้อยกะก้อนน้อย
อืมนี่สาม
โอ้ย โอ้ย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 
อืม
ว้ายปุ่นนะ
พงดง
จะได้เคลียร์ได้ปะเนี่ยเด้บางต้นมันก็หัวตะออกเนาะ อืม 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 น้อง งามนี้ สี่ค่ะต้นนี้นะ กันเด้อเอาเลย นี่เด้ อืมบางอันก็บ่ใหญ่เพราะว่าคนเหยียบ อ้าวมันก็ขาเบิ่งไปแล้ว โอ้เป็นมูใหญ่อยู่ด้แบบ
นี่
เห็นล้ามไปพุ่น นี่อีกดอกนึง เกือบสิบเนาะเพิ่นจิ๋วเพิ่นจิ๋วดีดีน้อย นั่งกัน หาสิติเคลีย เด้เห็นบ่
อืม
โอ้ไปกับตากัน อืม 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 ไปเป็นยอดเลย
เคลียร์แห้งอะไรกันเลย
พี่น้องเป็นเม็ดเต็มเลย
งามตัวนี้
อืม
สวยๆเลย
อ้อมต้นอันนี้ ทานเลือดหน่อยๆ อืม
อืมดอกมันพุ่น
อืมมูน มูนเป็นไงพี่น้อง
นี่เห็นไหม
โอ้ยแตกต่ำมือก่อนพี่น้องว่า หาอันนี้กันได้อืม
มีป่ะ
อืม หาอีกพี่น้องนี่มันมันหลาย
เนี่ยนี่ละ
เออโอ้สอง
นี่
อืมสาม มูใหญ่ค่ะเป็นสาวดอก อืมเห็นปะ มันไม่ได้เหมือนยังไง อืม คือจีหน่อยเนี่ย
นางเคลียร์สิ
อืม
จะพอละ
ขึ้นมาโอ้ยยังเกิดอีกอยู่หนึ่งนอกคนนะ
อืม
นี่เรื่องกับสิล้านไปหันอีก
ไหวปะ
จะได้ออกไปกินข้าวกินน้ำแต่คำกันพี่น้อง
ไป
ใกล้จะฮอดรถลาหมดแม่ห้องเวิมเวิม
ไปไป
อันนี้เห็ดทานไง ต้องงานเห็ดทานเลือด น้ำมาพี่อีกสอง เห็ดทานไง อืม
มีแต่เห็ดกอครับมีแต่เห็ดกอ มาไหมต้น
พี่น้อง เห็ดหลายอยู่ค่ะแต่ว่ากระมือเหมือนมันยางภูเขาน่ะ เขาให้เขา คอยไปคอยมาแต่สิบ่เมื่อยหลาย อันนี้ ผู้ใดเป็น
คนขึ้นมาป่ะ
อันนี้เหลียวปวด อืมเดี๋ยวสิเลี้ยงเห็ดกันบ่ำแต่ว่าเมื่อย พี่น้องมาสิเก็บเห็ดได้ป่ะเนี่ยค่ะสิเก็บเห็ดไว้รถก่อนเพราะว่าเพี้ยบังกะตาหรือว่าในจัมโบ้ รอบแรกคือว่าเอาลงไป
พูดนะเตรียมรถเขาครับ
เอาหน่วยนี้ซะนะบ่ำเนาะ
เอาหน่วยเดียวกันหน่วยนึงปากกว้าง
บ่มีผู้ใดกันบ่มีผู้ใดเอาเพิ่นไปได้บ่เนี่ย
เดี๋ยว
สาวเสริมซื้อตะกะตาจังว่าค่ะ เห็นจากปีแมนเมิด
เอากัน
อันอยู่ในรถหันกับของสาวเสริมเมิดที่น่ะให้ยืมอีก
เอาไปไหม้ห้องเนี่ยนี่
เออ เบิ่ง สิบ่แต่งเด้อค่ะสิปิดตานั่นไว้
นี่นะเอาไปไหม้ห้องไว้ก็ได้
เอาไปหน่วยเดียวเนาะบ่ำเนาะ
ไปหน่วยเดียวพอละ
ก็บ้านเสียดายเห็ดดินเห็ดหยังก็เสียกลับไปร้ายนะ ก็แต่เห็ดนะผู้ใดค่ะผลงาน อี พี นี้เห็ดก่อเราก็เยอะอยู่มีดมีดมีด
มีมีดเลย
ฮะคือไม่เด้อมันมานเด้อนี่มันมานเนี่ยสิลงไปไหมอันเนี่ยอันนี้อันนี้เห็ดอีสานกระตาอยู่นี่ไว้คมหลายกับบ่ได้ดิเนี่ย พี่น้องสิปิดแล้วเด้อเอาท้ายรูปมันเนี่ยเถอะสิปิดละอ่าบัดนี้สิปิดแล้วเด้อบัดนี้เด้อคือว่าไปเอาแตะใบง่ายๆ
เดี๋ยวผม
อืม โอ้ปิดบ่ได้จะไปคมเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่ซ้ำนี่ก็พอแล้วหาไม้อ่อนๆมาขัด ขัดไว้บัดเหมือนี่ล่ะไปสินางจังได <laughs> อุ้มเห็ดเหมือเอาเด้อ
แต่เห็ดก็เต็มรถ
เอออุ้มเห็ดต้องได้อุ้มเห็ดแล้วเนี่ยอีหลีดิ เด้ เรียบร้อยเห็ดเขาคอยบ่เหี่ยวเด้อค่ะพี่น้องอืม เอามาอีกตะบันเด้อ
อืม
ถ้าสิเอาไม้อ่อนมาคัดไว้เนี่ยอย่าเพิ่งออกละอย่าเพิ่งออก เพราะว่าเห็ดสิบ่เหี่ยว ให้เห็ดเหี่ยวก็ดีอยู่ดิคันเห็ดบ่เปื่อยน่ะเนาะ
อันนี้เห็ดแข็งดีดิ
มันก็สิแห้งดี อืม อันนี้เขาจะเอาใส่ใส่แบบใบไผ่มาอีกนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซะนี่แหละนะค่ะพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะค่ะ
เพิ่นได้ขายเลยเก็บอยู่ได้ขาย
เพิ่นได้ขายล่ะขายล่ะก็เมื่อเอาหลานมื้ออื่นค่อยมาอีกสั้นเพิ่นก็เลยเนาะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซะนี่นะค่ะกินข้าวกินน้ำจะเบอร์สิพาพี่น้องลงไปอีกกันค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวนะสวัสดีครับ
เสียมหักพี่น้องนะคะ